โคตรซวยเลยน็อตทิ่มใหญ่มาก
พอดีเห็นก่อนป่ะ
ใช่ครับ
พอดีมองเห็นก่อนเหรออ๋อ
มันดังผมก็เลยลงจอดดู
ดีนะเนี่ยจอดอ่ะถ้าไม่งั้นเสียยาง
ต้องทิ้งไว้นานไหมครับ
นานครับจนกว่าจะเย็นเองจนกว่าจะละลายละลายแล้วจะเย็นเองอีก
มันตัดครึ่งชั่วโมงตัดแล้วก็ปล่อยให้เย็นอีก
และถ้าหากคุณอยากรู้ความลับนี้แล้วก็อย่าเปลี่ยนช่องไปไหน แล้วฉันจะบอกให้รู้ค่ะ
ปิดแล้วเข้าไปนั่งดูไอ้โอลิมปิก
วันนี้ไม่วิ่งใช่ไหมครับหยุดวิ่งใช่ไหม
มาเลย โอ้ยหยุดวิ่งพอดีไง
นึกว่าจะใส่กับฝน
ปกติผมไปแล้วถ้าฝนไม่ตกอ่ะ
โอ้มันอันใหญ่มากเลยอ่ะเนี่ย
คือตัวมันอย่างนี้เลยนะ
ไม่รู้มันแทงเข้าไปอีท่าไหน
ใช่
น็อตอะไรไม่รู้ครับเนี่ย
น็อตรถเลยนะเนี่ยเดี๋ยวไปตอกออก
โอ้โห
What the fuck? เดี๋ยว
โอ้ มันไม่คมมันแทงเข้าไปได้ยังไง
มันจังหวะล้อหน้าเหยียบแล้วมันดีดขึ้น ล้อหลังทับ
เริ่มเลย
ใช่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เหนื่อยแล้วนะเนี่ย
ใหญ่มาก
ว่ามันวิ่ง
เจอนี่แหละ
200 เมตร
เพิ่งเจอ ดิจะดูข้างในดิ
ครับ
ดูแผลข้างใน
อื้อหือ
แผ่นใหญ่มาก
จะปะอยู่หรือเปล่าเนาะ
เนาะ50-50 นะคะเสีย
ครับ
ก็ลองปาดดูถ้ายังเสียงเปลี่ยน
ครับได้ครับ
อันตรายมากจริงๆเลย เอาสายนี้ใช่ไหม
ส่วนนี้คือผ้าใบ
แล้วก็เอามาเสียบใส่
อืมครับผม
ตรงนี้มันจะมีผ้าใบอยู่ด้านใน
มันก็จะมีเยื่อเขาเรียกว่าลวดอยู่ใช่ไหม
ใช่มันก็จะมีตัวคอย
อืม ประคองไหวอยู่
ประคองใช่
ไม่ถอดสายนี้นะ
ใช่
กาวบอก เอา ดูไหม
ไว้นั่นวางไว้ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
A few moments later.
เขาเรียกว่าอะไรครับสตรีมร้อนเหรอครับ
สตรีมร้อนครับ
แบบดีเลยค่ะเตียนี่เขาสตรีมร้อน
อืม
อ่ะ เดี๋ยวขึ้นเองก็ได้
ตั้งไฟเลยเสียบตั้งไปแล้วดูว่า250ไหม
ต้องทิ้งไว้นานไหมครับ
นานครับจนกว่าจะเย็นเองจนกว่าจะละลายละลายแล้วจะเย็นเองอีก
มันตัดครึ่งชั่วโมงตัดแล้วก็ปล่อยให้เย็นอีกเป็นชั่วโมง
อืม
นั่งเล่นก่อนเดียว
ตัด
โอ้ครับผม
เดี๋ยวผมจัดการ
นั่งเล่นข้างนอกเย็นเลย
เอาเก้าอี้ให้เดี๋ยว
สตรีมร้อนนะครับผม
สตรีมร้อนเป็นชั่วโมง เนี่ยมันจะมีที่ตั้งไฟ 20 นาที
อืมครับ
ก็รอให้เย็น
ใช้ความร้อนครับล้อมไอตัวกาวนี่ไหลเข้าไปในรอยฉีกรอยรั่วอะไรประมาณนี้นะครับผม เป็นแท่นไฮดรอลิกกดนะครับ ก็จะอุ่นๆครับ
ลูกชายผม เขาเอาตะปูวางไว้ด้านล่าง
อืม
อย่างนี้เลยกะว่าเดินหน้าก็แทงถอยหลังก็แทงมันติดมาทั้งสองล้อเลย
ก็โดน แล้วครับ
รั่วมาผมก็มาถอด ไปรั่วอยู่ในค่าย
อืม
ท่อยางรั่วใส่อะไรวิ่งมา แต่ว่ามาเหยียบอยู่ในตลาด
อืม
ลูกสะใภ้ขับเข้ามาส่งของ
อืม ครับ
อันนี้กลับไปค่ายไปแบนอยู่ในค่าย ก็เลยให้ใส่อะไรวิ่งมา
อ๋อ
พอมาถึงผมก็มาปะสติมแบบนี้แหละแต่ว่าสติมแก้ม
steam แก้มได้เหรอครับ
ผมทำได้
อ๋อ
ถ้าโดนตะปูโดนอะไรนะแต่ที่ร้านอื่นเขาไม่ทำหรอกเขาก็จะบอกว่าไม่ได้
ครับ
แต่เราสติมเนี้ยผมก็ทำได้แต่ว่าก็ไม่ค่อยรับเท่าไหร่เพราะมันช้ามาก
อืม
มันช้ามากสติมร้อนนี่เตานี่ผมทิ้งไว้เป็นปีมั้งนี่ไม่ได้ใช้เลย
อืม ส่วนใหญ่ก็แทงหนอนกันเหรอครับ
แทงหนอนกับสติมเย็น
steam เย็นนี่พาทำยังไงฮะ
ก็แบบเดียวกันแต่เพียงแต่ว่าทากาวเสร็จปุ๊บเอาแผ่นแปะแล้วก็กิ้งกิ้งจบเลย
อ๋อ
แต่นี่ก็คือแผลของเสียมันสากันสากันมาก มันทำไม่ได้อะมันผมที่แรกว่าจะปะนึกว่ามันไม่ใหญ่ขนาดนี้ไง
ครับ
ผมก็จะปะ
ถ้าเย็นไม่น่าจะอยู่ใช่ไหม
เย็น
น่าจะเอาไม่อยู่นะ
ผมว่าไม่น่าจะอยู่ขนาดแผ่นใหญ่ขนาดนี้นะเสีย
ครับ
ขนาดแผ่นขนาดนี้350นะผมยังไม่ปะให้เลยเมื่อกี้เนี่ย
อืม
นี่
ครับ
เนี่ยลองจับดู นะ
อืมครับ
อันนี้จะเป็นแผ่นนอก หนาถ้าแผ่นธรรมดาปะกันทั่วไป100 กว่าบาทนิดเดียว
อืมแต่ว่านี่มันก็คือ steam เย็นใช่ไหมครับ
ครับอันนี้คือสตรีมเย็นอันนี้คือสตรีมร้อนแล้วอัดเข้าไป
อืม
จะอยู่
ครับ
นี่พวกนี้คือ100 กว่าบาท สตรีมเย็นนี่
อืมอันนี้แบบ
ถูก
ถูกแต่มันก็เล็กนิดเดียวเนาะ
เห็นไหมต่างกัน เห็นไหมแล้วต่างกันไหมมันบาง
ครับใช่ใช่ครับ
แรงดันลมมัน เยอะ บางขนาดนี้ไม่อยู่หรอกครับรู้ใหญ่ๆขนาดนั้นแล้วขนาดตัวนั้นเสียจับดูเห็นไหมขนาดแข็งหนายัง
ใช่ครับ
ผมยังไม่
อืม
ตัวนี้ ที่ผมอัดผ้าใบนี่เห็นไหม
ครับ
มันจะมีเส้นผ้าใบอยู่ด้านในเห็นไหม
อ๋อมันจะเป็นคล้ายๆลวดใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันจะเป็นเขาเรียกผ้าใบเลย
อืมเป็นผ้าใบอืม
เนี่ยเป็นเส้นใยเห็นไหมอยู่ด้านใน
มันก็จะทนแรงอัดกว่ายางธรรมดา
ใช่ครับถ้าแรงอัดธรรมดาก็แรงดันลมนานๆและรูใหญ่ขนาดนี้ก็ทะลุหมด
อืม
นานไปนานไปก็ทะลุแต่ถ้าเรามีผ้าใบตัวนี้คลุมปุ๊บมันจะไปยึดเกาะมันก็เหมือนกับเราเทปูนที่มันมีตะข่ายลวดอ่ะ
ครับ ครับ
กับไม่มีตะข่ายอ่ะความแข็งแรงทนทานมันก็ต่างกัน
อืมเป็นไวเมดอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ
เรียบร้อยหลังจากผ่านมาประมาณครึ่งชั่วโมงใช่ไหม
ครึ่งชั่วโมงใช่ไหม
น่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงเกินด้วยมั้งผม
ครับ
มันเยี่ยมมาก
ว่าน่าจะเกินนะ
เกิน
ครับ
เพราะว่า
สนุกเหรอคะ
ไฟเฉพาะที่ผมบนเตาก็ ผมตั้ง15 นาที
อืม
15 นาทีแล้วก็หลังจากตักมานี่ก็น่าจะนานแล้วเห็นไหมสวยไหม
อืม
เรียบ
ครับ
เนียน
อืมครับ
ไม่มี นั่นเลย
สตรีมร้อนนะครับอันนี้คือการ steam ร้อน
ครับ ร้อน ครับแล้วดูด้านนอกเป็นไง เรียบไม่มีอะไรเลย
อืม
ครับ เนียน
ครับ
ครับอุดแผลเรียบร้อย
แผลมันใหญ่มากครับ steam เย็นไม่อยู่แน่นอนครับ
ไม่อยู่ครับยังไงก็ไม่อยู่
เครื่องนี้มันรับยางได้ใหญ่สุดประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ตัวนี้ได้ถึง22ครับผม
22 โอ้ก็ใหญ่สุดๆเลยเนาะ
ครับ ครับ
22นี่มันของรถถ้าเกิดของรถไอ้พวกรถ10ล้อพวกนี้มันทำไงฮะมันตอกเอาใช่ไหม
ตอกครับตอกเครื่องถอดก็มีนะแต่ว่าไม่ค่อยมีใครนิยมใช้ส่วนมากก็จะใช้ตอกกันนะ
ทำยากไหมครับนี้
ไม่ยาก อัน ตัวนี้ไม่ค่อยยาก
อ๋อทาจาระบีให้มันลื่นๆเหรอครับ
ครับเป็นไขปลาวาฬครับ
อ๋อไขปลาวาฬ
ช่วยให้ของมันลื่น จะ ของไม่พัง
วันเบาๆครับวันนี้เย็นวันเสาร์ งานเข้าอย่างจังเหยียบอะไรไม่เหยียบเหยียบน็อตตัวเป็นคืบครับ ดีที่พี่เขายัง อยู่ในพื้นที่ครับ อยู่ที่ร้านอยู่ครับก็เลยให้แกช่วย ปะให้ครับ ถ้าไปร้านอื่นก็คงไม่ปะให้แล้วครับเจอแผลขนาดนี้น่าจะได้เปลี่ยนยางครับ มาแล้ว เรียบร้อย เลิกใส่เลยอ่ะมันขาดคาแล้วเขาต้องไปตาบเกลียวออกโอ้ย
ครับ ถูกต้องครับ
เสียเวลาเป็นวันนะครับ
สู้พวกนี้ไม่ได้นะ
ผมก็เลยมาเปลี่ยนเป็น standard เลยน็อตล้อนี่
ใช่ ตัวนี้แข็ง
ครับ ชัวร์กว่าเนาะ
ชัวร์กว่าครับ
ไอ้นั่นใช้เบอร์17ด้วยนะรู้สึก
ใช่ครับสวยแต่ไม่มีประโยชน์ครับพวกนั้น
ครับ
เข้าแค่ครั้งสองครั้ง เกี่ยวไปมันเหลี่ยมไปหมด
ใช้น็อตโรงงานดีกว่าครับชัวร์สุด
ชัวร์ที่สุดแล้วครับ
ไม่ต้องกลัวมันขาดไม่ต้องกลัวมันรูดนะครับ
ครับ ไม่เปลืองตังค์ด้วยครับ
หาอะไรได้ง่ายใช่ไหม
ใช่ครับแข็งด้วยขันไปไม่มีบิดครับเหลี่ยมไม่มีบิด เพราะน็อตแต่งสวยอยู่ครับแต่ใช้เหลี่ยมบิดหมด
เรียบร้อยแล้วครับโอ้โหวันนี้มันดีนะเนี่ยที่พี่เขายังอยู่ร้านอ่ะปกติพี่เขาจะไปวิ่งครับช่วงเย็น อยู่ในกลุ่มวิ่งครับ ก็ รอดไปครับวันนี้ โอเคครับเอาไว้เจอกันใหม่ EP หน้าแล้วกันนะครับ ลากันไปก่อนแล้วครับ